อ่ะสวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะคะทุกคนโอ้ยมันยอมผมสีแดงอีกคือเก่าหล่ะพี่น้องมักหลาย <laughs> นะคะพี่น้องจ้ะอ่ะวันนี้ป้าก็เลยอ่าอาจจะไลฟ์สดมันก็นะคะมันก็ติดทำงานอยู่ค่ะพี่น้องนะคะเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่นะคะก็เลยอ่ามาตะหะอ่าอัดเป็นคลิปให้นะคะพี่น้องนะคะอ่าเราก็มาให้กำลังใจอีเถิกค่ะพี่น้องให้กำลังใจอีเถิกด้วยค่ะเด้อนะคะเพราะว่าได้ยินข่าวว่าพรุ่งนี้นะคะพี่น้องนะคะเถิกจำเลยนะคะพี่น้อง จำเลยสองแปดแปด สองผัวเมียนะคะในคดีฆาตกรรมนะคะเด็กผู้บริสุทธิ์ในเมื่อสามปีที่แล้วนะคะพี่น้อง ตอนนี้ก็ถึงวาระสุดท้ายที่นะคะจำเลยเนี่ยสองตัวนี้นะคะที่จะได้รับกรรมนะคะพี่น้องเพราะตั้งแต่นะคะติดตามข่าวมาตลอดเนี่ยรู้สึกว่านะคะการกระทำของจำเลยเนี่ยนะคะมันก็นะคะอ่าทำมาตลอดก็สร้างแต่ความเดือดร้อนนะคะพี่น้องให้กับพี่น้องนะคะ เอฟ ซี และนะคะหลายๆคนในหมู่บ้านถึงได้โยกย้ายที่อยู่นะคะพี่น้องจากกกอกนะคะไปอยู่ที่เอ่อนะคะสกุลเอาไปมาไปอยู่ที่นู่นมันก็ไม่พ้นการที่สร้างนะคะในการสร้างคอนเทนต์เป็นการที่ขอทานนะคะพี่น้องสร้างคอนเทนต์ขอทานนะสร้างทำยังไงที่จะสร้างเนื้อสร้างตัวให้ตัวเองเนี่ยเพื่อความอยู่รอดในการที่ขอเงินนะคะขอสติกเกอร์นะโกหกโจกกระปีดนะคะพี่น้องมาตลอดเลยนะตัวนี้ก็คือว่าเขานะคะสองตัวนี้มันคิดว่ามันก็ตรงนะคะผ่านแน่นอนนะคะในเรื่องจุดนี้มันบอกว่าคดีนี้มันไม่ได้เป็นคนทำนะคะมันเป็นผู้บริสุทธิ์ดูซิในการที่หลักฐานแต่ละครั้งนี้ที่เขาเอามาขุดคุยนะคะเอามาฟาดกันแต่ละครั้งเนี่ยนะคะมันมีเหตุผลทางนั้นเพราะว่าจำเลยอ่ะดิ้นไม่หลุดหรอกนะคะพี่น้องดิ้นไม่หลุดแน่นอนเราคิดว่าในจุดนี้แหละค่ะเพราะว่านาทีสุดท้ายแล้วนะคะขนาดนะคะบักเมียงัวนะคะก็ยังโดนนะคะพี่น้องคือเป็นการที่เอากันมาเผากันครอบครัวบ้านสี่หลังนะคะพี่น้องเอากันมาเผากันเอามาเล่นกันเองนะคะสุดท้ายคอบาดหมางกันจริงว่าเฮ้ยมึงจะเอากูเข้าคุกให้ได้ใช่ไหมนะคะฝ่ายจำเลยก็นะคะมึงเกลียดชังกูมากใช่ไหมอ่ามึงจะได้เป็นจำเลยเหมือนกูมั่งใช่ไหมคะเป็นการที่กลั่นแกล้งกันมาตลอดทีนี้มันก็เลยผลสุดท้ายนะคะต่างคนก็นะคะก็นะคะได้เป็นจำเลยทั้งคู่แต่ก็ไม่รู้ว่านะคะจะอ่านะคะดำเนินคดีนะพี่น้องกันหรือเปล่าหรือเป็นการที่ว่าเออนะคะเป็นการที่เอ้ยสร้างคอนเทนต์สักครั้งดูซิว่ากูเป็นคนจริงใช่ไหมฮะในเมื่อจริงๆแล้วเนี่ยจำเลยอ่ะใจมันก็เกลียดอยู่แล้วนะคะเกลียดไอ้นี่อยู่แล้วเพราะเป็นคู่แข่งนะคะมันเกลียดมาแต่ไหนมันฆ่าได้มันก็ฆ่านะคะเพราะไอ้นี่ไอ้ใจใจนะจำเลยอ่ะนะคะใจมันเหี้ยมโหดนะคะเอ่อนะคะมันคือว่า เป็นฆาตกรเลือดเย็นนะคะเพราะว่าในจุดนี้ทำไมมันถึงได้อยู่รอดมาทุกวันนี้นะคะก็มีอ่าพวกแดกหญ้าทั้งหลายนะคะพี่น้องก็ได้สนับสนุนมันนะคะหากินมาตลอดเออหากินมาตลอดจนเท่าทุกวันนี้นะคะมันก็ถึงนะคะได้มีได้ครบทุกอย่าง มีบ้านมีรถมีทุกสิ่งทุกอย่างมีบริวารขี้ข้านะพี่น้องที่ทำให้มันมีกำลังใจและอยู่ได้ทุกวันนี้นะคะรอดตายมาตลอดก็เพราะนะคะสร้างนะคะคอนเทนต์ในการที่นะคะสร้างเรื่องนะคะการหลอกลวงนะพี่น้องว่าอ่านะ story นะสร้างมาตลอดจนทุกวันนี้จงยูทูบเบอร์แต่ละช่องก็ได้มีรายได้นะคะเป็นกอบเป็นกำกันผลสุดท้ายนาทีสุดท้ายนะคะเพราะว่ายูทูบเบอร์นะคะสายเห็บหมาเนี่ยสายอวยก็ได้อิ่มตัวก็ได้โยกย้ายนะคะแยกย้ายกันออกไปนะเพราะรู้แล้วว่านี่คือพรุ่งนี้เป็นวันสุดท้ายชี้ชะตาขาดของจำเลยนะของสองผัวเมียนะคะล่าสุดก็ยังมีเสือโคร่งก็ได้ออกไป YouTube เพราะว่าเขารู้อยู่แล้วว่านะคะมันไม่มีอะไรที่จะทำให้เจริญมากกว่านี้แล้วนะในดาดงเน่าของเขานะพี่น้องเพราะว่าเขาก็ได้ bye bye say hello bye bye มาสิบวันแล้วนะคะเพราะว่าเห็นเงียบหายหลายๆคนก็เงียบหายไปซึ่งหายไปนะคะบางทีก็ไม่ได้ลาบางคนก็นะทยอยนะคะสร้างคอนเทนต์ออกห่างออกห่างเพราะเขารู้ตัวแล้วว่าเขาก็ไม่ก้มหัวนะคะให้เป็นขี้ข้าอีกเพราะเขาช่วยมาเยอะแล้วแต่นะคะจำเลยก็ไม่เคยเห็นความดีพวกยูทูบเบอร์เห็บหมานะคะสุดท้ายมันก็ไม่มีใครก็ยังเหลือแต่แก่ๆทั้งนั้นนะคะหัวงอกหัวดำที่ต้องเป็นขี้ข้านะคะเพราะไม่มีทางไปก็ต้องก้มหน้าก้มตาเอาเผื่อนะได้ลำปอบผีฟ้าเผื่อได้มีอาชีพนะคะได้เลี้ยงชีพตัวเองมั่งนะคะเพราะว่าแก่ๆนี่ก็ใช้งานไม่ได้แล้วแค่ได้เป็นที่รองรับอารมณ์ของจำเลยเท่านั้นเองนะคะถ้าเกิดพรุ่งนี้นะคะถ้าศาลนะตัดสินหรืออะไรนะคะว่านะคะจำเลยนะคะจะเป็นฆาตกรจริงหรือไม่อันนี้เราก็ต้องรอลุ้นดูนะคะจำเลยก็ได้ออกมาอ้อนวอนโอ้ยขอนะคะกำลังใจนะคะใครจะบริจาคจะร่วมทำบุญนี่ก็คือเป็นการที่เอ่ยขอเงินนะเพื่อจะจ่ายค่าทนายนะคะพี่น้องเพราะว่าพรุ่งนี้เนี่ยนะคะมันก็ต้องจ่ายค่าทนายอีกนะคะเพราะว่าช่วงนี้เงินก็ไปเล่นการพนันสมุดนะก็มีการเอามาอวดอ้างว่านะคะจะทำผ้าป่ากฐินนะคะพี่น้องไปทอดวัดแต่ไม่มีเลยนะคะว่าเออนะจดไว้เลยนะคนนี้บริจาคเท่านี้เท่านี้แต่ไม่มีต้นกฐินนะคะเห็นอ่าไม่มีใครนะคะบริจาคแต่ก็นะคะเลี่ยรายนะคะยูทูบเบอร์เห็บหมาอีกแล้วนะคะพยายามอ้อนวอนผลสุดท้ายก็ยูทูบเห็บหมา นะก็ไม่พ้นก็ต้องควักเงินนะคนละร้อยสองร้อยห้าร้อยพันหนึ่งเพื่อเป็นการสร้างคอนเทนต์ว่าเฮ้ยกูอยู่นี่กูต้องเสียค่าสวยนะเห็นไหมคะอันนี้ผลสุดท้ายนะจำเลยก็เงินใส่กระเป๋าเหมือนเดิมนะเห็นไหมต้องจ่ายค่าที่ค่านู่นค่านี่ค่าโรงแรมค่ากินค่าอะไรหลายๆอย่างใช่ไหมคะเพราะว่าอยู่หลายวันอ่านี่แหละค่ะจำเลยก็มันก็สร้างคอนเทนต์แบบนี้มาตลอดมันก็เลยเลื่อมละอานะพี่น้องคือว่า เอ่อแต่ละคนก็บอกโอ้ยเบื่อเบื่อกับการคดีข่าวนี้แล้วนะคะก็จะรอสมน้ำหน้ามันเท่านั้นว่านะคะจะเป็นยังไงก็ขออวยพรให้สองผัวเมียนี้นะคะอยู่ในนะคะอ่าเอ่อความทรงจำนะเคยยืนอยู่เกาะฮ่องกงนะคะเหล็กกงเป็นยังไงก็ขอให้มีความสุขฝึกเอาไว้ความอดทนนะคะอยู่ข้างนอกอดทนเขาปล่อยออกมาให้ ทำความดีเพื่อสังคมแต่ไม่เคยทำเพื่อความดีเพื่อสังคมเลยนะคะมีแต่มาขอทานเหมือนเดิมนะอันนี้ก็เลยตัวถึงเวลาแล้วนะคะที่จำเลยสองผัวเมียเนี่ยนะจะต้องได้รับกรรมนะแน่นอนนะพี่น้องกรรมตามสนองแต่ละตัวเนี่ยก็ก็โดนกันเป็นแถวนะคะตัวนี้ตัวพ่อตัวแม่มั่งทีนี้นะคะจะเป็นยังไง ทั้งสองฝ่ายก็นะคะ มีอาการเครียดนะคะไม่ว่าจะเป็นแก่หัวงอกทางผทางด้าน จำเลยหนึ่งจำเลยสองนะคะ อ่าก็นั่งเครียดนะคะพี่น้องสร้างคอนเทนต์อ้าวคนนั้นพ่อหนีออกจากบ้านเว้ยคนนี้มาจากบ้านเครียดนะคะทางนู้นก็เป็นกำลังใจผลสุดท้ายเห็นไหมครับมันก็เป็นคอนเทนต์เพราะเขาสร้างคอนเทนต์นะก็มีอ่า YouTube สายอวยมันก็บอกว่าเอ้ยนี่ไงพ่อเขาก็ยังอยู่นะตาก็ยังอยู่ นี่ก็คือเป็นการที่สร้างคอนเทนต์เป็นการดุดันทำให้ เอฟ ซี นะคะพี่น้องคิดสงสารแล้วก็เป็นการที่นะออกมาฟาดฟันกันนะออกมานั่งด่ากันโยนความผิดให้กันนี่แหละคือบ้านสี่หลังเนี่ยมันเป็นการที่เป็นสร้างสตีอ่า story นะคะพี่น้องมันเลยให้ความมั่นคงไม่ได้ให้ความเชื่อถือไม่ได้ คืออย่างเดียว เอฟ ซี จะต้องรอฟังการตัดสินของศาลเท่านั้นนะคะอย่าไปฟังว่านะฝ่ายทางนู้นเป็นอย่างนี้แล้วฝ่ายนี้เป็นอย่างนี้เพราะเราฟังมาเยอะแล้วนะคะตลอด สามสิบ ปีอะมันโกหกทั้งนั้นนะคะความจริงมันแทบจะไม่มีเลยนะเห็นไหมแต่ละช่อง YouTube ก็ออกมาฟาดอ่ะอย่างนั้นอย่างนี้มีหลักฐานแต่มันก็มีเปอร์เซ็นต์คำว่านะคะพี่น้องผู้สูญเสียเนี่ยเขาก็มีเปอร์เซ็นต์ที่จะอ่าชนะนะคะมันก็มีสิทธิ์นะคะเพราะว่าอ่าการที่สอบสวนคดีมาหลายๆอย่างเนี่ยนะคะมันก็มีส่วนนะคะที่จะรอดนะอันนี้เราก็เลยคิดว่านะเอ่อก็อยากจะอวยพรนะคะให้สองผัวเมียเนี่ยได้รับกรรมเร็วๆนะคะสิ่งไหนถ้าได้ทำจริงๆก็ขอศาลตัดสินประหารนะเพราะว่าชดใช้นะแล้วมีอีกหนึ่งเนี่ยนะคะนะไอ้ YouTube เห็บหมาเนี่ยนะคะไอ้เชฟขี้หมาเนี่ยนะคะไอ้สัตว์นี้ก็เป็นการที่เอาคุณพิธา มาเปรียบเทียบกับจำเลยนะคะมึงคิดได้ยังไงว่านะคะคดีนี้นะบอกว่าหน้าตาเนี่ยเหมือนกันนะคะกับคุณพิธาโอ้ไอสัตว์นะสารเลวมึงคิดได้ยังไงอันนี้นะสมควรที่จะนะร้องการที่หมิ่นประมาทนะคะพี่น้องถ้าคุณพิธารู้นะคะนะคะมึงจะอยู่รอดไหมไอ้ควายนี่ก็คือปากนะคะหน้าส้นตีนปากส้นตีน หาเรื่องมึงคิดว่านะคะไอ้จำเลยไอ้ฆาตกรร้อยแปดเนี่ยนะคะมันดียังไงมึงถึงเอาไปเปรียบเทียบนะคะถึงกับ นะคะนายกพิธาของดอมส้มเขาไอสัตว์ในเมื่อพวกมึงเนี่ยนะคะนะเป็นขี้ข้าเป็นจำเลยฆาตกรร้อยแปดขอทานมึงอย่าไปเปรียบเทียบนะคะนี่เป็นการที่หมิ่นประมาทดูถูก นะในการที่เอามาเปรียบเทียบนะคะกูไม่เห็นด้วยไอสัตว์ทำคอนเทนต์เนี่ยมึงให้ระวังด้วยนะคะถ้าถึงหูนะคะพิธาเนี่ยนะคะหรือคนอื่นเนี่ยมึงไม่แน่นะคะมึงอาจจะไม่รอดไอสัตว์อย่าเพิ่งลบคลิปล่ะนะคะนี่แหละค่ะเป็นการที่เปรียบเทียบไม่มีคอนเทนต์อะไรมีการเอาคุณพิธามาเล่นเอามา พูดบอกว่าโอ้โหเนี่ยเหมือนกันเลยเหมือนกับไอ้จำเลยในขี้คุกมึงดูเบ้าหน้ามันวาสนาน่ะมันได้ขี้เล็บเขาไหมกูจะบอกให้โคตรพ่อโคตรแม่มึงเนี่ยไอสัตว์นะคะโดนซองขาวแต่ละตัวเนี่ยมึงก็ยังไม่เข็ดนะไอสัตว์เนี่ยมันอยากได้โดนซองขาวอีกนะคะเห็นไหมฮะไอพวกสัตว์หมานี่คือมันเป็นการที่หลอกลวงทำคอนเทนต์จกตา เอฟ ซี ตลอดพวกไฟต่ำไงฮะไฟต่ำมันก็พยายามนะคะอ่าจะทำยังไงอ่ะให้โคตรพ่อโคตรแม่มันอ่ะจำเลยเนี่ยได้สูงขึ้นนะคะยังไงอ่ะคนมันอ่ะสันดานต่ำสันดานเลวอ่ะนะคะมันยังไงก็อยู่วันยังค่ำมันไม่มีคำว่ามันจะเป็นคนที่สูงส่งไปได้นะคะเออไอ้พวกมึงอ่ะนะคะขี้วัวขี้ควายนะไอ้ขี้กองขี้หมาข้างถนนไม่มีใครสนใจเนี่ยยังกล้าเอาไปเปรียบนะคะคนระดับไหนนะคะไอสัตว์สารเลวนะคะพวกมึงเนี่ยนะคะไอจองเวรจองกรรมมึงไม่ได้ตายดีหรอกสักวันหนึ่งนะกูจะบอกมึงให้เพื่อจะหวังยอดวิวเนี่ยไปทำคอนเทนต์ในการที่ไปก้าวก่ายนะคะนักการเมืองซึ่งเขาไม่เคยรู้จักพวกมึงอย่าเอาเขามายุ่งเกี่ยวนะคะไอสัตว์ไอสารเลวเนี่ยนะกูก็จึงบอกมึงให้ ไอควายนะคะนี่เป็นการที่อวยจำเลยเนี่ยนะคะลืมหูลืมตาไม่ขึ้นนะคะพี่น้องถึงบอกว่าโอ้โหเนี่ยทุกวันนี้นะนะคะอยู่ได้ทุกวันนี้มีแดกได้ก็เพราะจำเลยก็ใช่เพราะพวกมึงอะนะคะจกตาโกหกเขามาตลอดนะคะมันไม่ใช่ความจริงนะมึงบอกว่ามีแต่สิ่งที่นะคะฝ่ายผู้สูญเสียเนี่ยนะคะโกหกเป็นคนทำเองนะใส่ความเขาแต่มึงไม่มีการที่คำว่านะคะจะมองดูว่าโคตรพ่อโคตรแม่มึงกกอกนั่นน่ะนะคะมันเหี้ยขนาดไหนนะมันชั่วขนาดไหนถ้าคนมันไม่เหี้ยจริงๆมันจะไม่มีเป็นแบบนี้หรอกนะคะมันติดคุกนะคะมันทำความ นะคะผิดกฎหมายเนี่ยมากี่ครั้งแล้วนะคะไอ้พวกสัตว์นะคะทุกวันนี้มึงก็แดกเข้าไปลูกอมอ่ะแดกเข้าไปขายด้วยจับด้วยนะคะนี่แหละไอ้พวกมึงอ่ะมึงถึงอยู่ด้วยกันได้กูขอให้พวกมึงโชคดีอ่ะมาไม่ตายดีสักวันหรอกนะกูขอได้ยินข่าวพวกมึงเนี่ยนะคะไปฮ่องกงกัน นะทุกตัวเลยนะคะนี่แหละค่ะอ่ะขอฝากเอาไว้รอบดึกค่ะพี่น้องนะคะขอบคุณมากมายค่ะ